สวัสดีเจ้าพี่กวาง
สวัสดีเจ้า
เจ้าวันนี้นะเจ้าปะกันโดยบังเอิญนะเจ้าสาวลำปางกับสาวเจียงใหม่นะเจ้า
เจียงใหม่ มาปากันตีวัดอันนี้เนาะวัดอย่างกับวัดเฉลิมพระเกียรติเจ้าแต่ว่าอันนี้น้องโบกำขึ้นไปมาละ
เจ้าวัดเฉลิมพระเกียรติเจ้า เจ้าลงไปมาละ
กวางกำลังจะขึ้นไปเจ้า
พี่กวาง เจ้าสูๆพี่กวาง
เออ้
<laughs> งามมันก็
งามเจ้าไปตังบนก็จะบรรยากาศเย็น
เจ้า อ๋อ
<coughs> แค่นี้
คือเป็นโอกาสดีตีมาได้ปะตีได้มาปากันตีนี่เจ้า
เจ้า ได้ปะกันเนาะ เจ้า
บ่เกิดบ่ฝันเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้นัดหมาย
เจ้า
เจ้า
ผมก็ดีใจขนาดนี้เนี่ย
เจ้า
ที่มีพิธีกรของผมต้องกู้ที่เข้ามาอยู่ในนี่
แล้วก็มาปะกัน
อ๋อ
นะเนาะฟ้ากันนะเนาะ
นี่เนาะ
เจ้า
เจ้า
อ๋อ
อันนี้ก็มาแอลตะกี้กวางก็ขึ้นมาตังเส้นของน้ำพุฮ้อนดอยสะเก็ดเจ้า
อ๋อเจ้าตั้ง
ครับ
ขึ้นมาตังอันเทพเสด็จแล้วก็
พุ่นมาเนาะ อ๋อ
ข้ามมาฝั่งลำปางแม่นเจ้า
วังเหนือ
แม่นก็หมอหัว
ฟัง แม่นะเจ้าเพราะว่า
<laughs> เข้ามาตังฮานแล้วก็ตะกี้ก็แวะอันแจซ่อนมาไอ้เจ้า
ทหารมานะ เจ้า อ๋อ
อืม
เจซอนคนนักเขาเจ้าเจซอน
เจ้า นักเพราะว่ากำแรกตอนไปตอนเจ้าเนี่ยคนไปน้อยเดียวแต่ว่าออกมาตอนเตี้ยงคือคนกำลังสวนตังขึ้นไป
เจ้า อ๋อคนกำลัง ไป
นักขนาดเลยเจ้า
เยอะนี่ก็เหมือนกันตั้งบนนี่ก็เหมือนกันคนนักตลอดสายนะเจ้า
อ๋อฮะนี่ก็เป็นเตื้อแรกเหมือนกันที่มา
ต้องไปลองพิชิตคอ
เจ้า
เจ้า
น้องกวางจะนอนตีนี่ลำปางไหมก่อ
น่าจะปีกวันนี้เจ้าเดี๋ยวว่าจะไปกาดกองต้าแหม
อ๋อจะไปการต้องตายในเมือง
อ๋อ
เจ้า
กาดกองต้า
เดี๋ยวจะไปเนี่ย
วันนี้วันเสาร์
เหมือน
ปากันเจ้า อ๋อเดี๋ยวไปก่อน
แรงเหมือนต้องกาดกองต้าต้องเจอกัน
อ๋ออย่าเดี๋ยวต้องไปปากันปุ้นเนาะ
ไปปากันการต้องตาย
<laughs>
เจ้าถ้ามาลำปางก็ต้องไปกาดกองต้าเนาะ
สิ เจ้ากาดต้องตาตัวเจ้า
ครับ
เจ้า
จะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะเจ้าเนาะกาด
อืม
อ๋อเจ้าพอดีค่ะ
ต้องตา
ใครโฮตีเจโฮมต้องถามน้องกวางเลย
อ๋อนี่เป็นเจ้าถิ่นแม่นก็
เจ้าเจ้าถิ่น
มีหนังพ่องน้องกวาง เออนี่
เจ้าโฮมนะ
แจโฮม
น้องโบ
เจ้าโฮมฮะนะก็จะมีตีเอล
เจ้าเนี่ยแฮม
จะมีวัดเห็นวัดคือวัดอาโขนะเจ้าก็อยู่บนยอดดอยเหมือนกันเขาจะเดินขึ้นคันไดประมาณ227ขั้นที่อยู่ตรงสามแยกท่านนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เจ้ามีวัดวาอารามหลายตีอยู่เจ้าสมัครจะเป็นวัด
เจ้า สมัครเป็นวาดจ้ะฮะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่ถือว่านักเหมือนกันเห็นรถตัง
นักเจ้าแม่นแล้วเจ้า
อืม
จังหวัดมานักเพราะว่าเดี๋ยวนี้คืออากาศมันกำลังเริ่มเย็น
แม่น่ะกำลังเริ่มเย็นเจ้า
แต่เจ้ามานี่คือหนาวขนาดเลยอะแล้วแบบ
เหมือนกันเจ้าโฮมก็เหมือนกัน
นักท่องเที่ยวก็แบบอยากมาแอวตังโซนภาคเหนือเฮานี่เนาะ
เจ้าแม่นแล้วเจ้า
เจ้า ก็ถ้าใครสนใจอยากมาแอวตังเจียงใหม่ลำปางก็สามารถมาแอวได้เนาะกระตุ้นการท่องเที่ยวบ้านเฮา
ปาง เจ้า ท่องเที่ยว แม่นแล้วเจ้า
เจ้า
ถ้าไปดอยสะเก็ดไปตีไหนครับ
น้ำพุฮ้อนดอยสะเก็ดเจ้า
น้ำพุฮ้อน
เพราะว่าน้องกวางอยู่ตี
Okay.
<laughs> อยู่ตีฮันเจ้าขายครัวอยู่ฮัน
ได้ ไปคอยอยู่หัน
<laughs> เจ้า
อืมแล้วแม่สบายดีเนาะ
แม่สบายดีแต่ตอนนี้แม่ก็ขายของอยู่ฮันเนาะ
อ๋อ
<laughs> ลูกมาแอว
ลงมาเอาล่าง
ลูกไหม
<laughs> เจ้า
นี้มาเอาเห็นวันหนึ่ง
ครับเลย
<laughs> ช่วงวันหยุดเนาะ
ลูกกับ
ครับ
ก็เก็บเกี่ยว
เจ้า
วันนี้ดีใจแต่
ช่วงวันหยุด
แม่นแล้วเนาะ
เนอะ
เจ้า
ตีพิธีกรคนงามทั้งสองมาป้ากันโดยบ่ได้นัดหมายนี่นะ
ว่าได้นัดหมา
เจ้ายินดี
FC ผมแฟนคลับไม่ต้องดีใจขนาดเลยนี่
เนาะ
ถามหาน้องกวางถามหาน้องโบ
โผล่มาโดยบ่ได้นัดหมายเพราะว่ากวางก็บ่ได้แบบไปถ่ายคลิปอะหยังนักแต่ว่าจะใส่ช่วงเวลาที่ว่างซึ่งจะว่างบ่ค่อยเหมือนเปิ้น
เจ้า
เจ้าแล้วก็ถ่ายแล้วก็กำลังแบบเอามาลงช่องตัวเก่าไอ้
อืม
เจ้า
กาก็จะมีกำลังเริ่ม
อืม
กำลังเริ่ม
เจ้า กำลังเริ่ม
กอกวาง
กอกวางปลาแอว
กวางอ่ะ ช่องก
<laughs>
วาง
เจ้าตัวไปได้เจ้า
ผมก็โตยไปแล้วครับไปดูไปพอคลิปล่าสุดเนี่ยยังไงอย่างนั้น
กุบกับกุบกับ
เออกุ๊กกับกุ๊กกับ
เจ้ากำลังลงแต่เจ้านี่
เดี๋ยวน้องก็จะไปติดตามพอเด้อ
ไปติดตามเนาะ
เจ้า
เจ้า
ขอบคุณน้องกวางนักๆเลยนะครับ
เจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่
เจ้าสวัสดีเจ้า
ขอให้เอี่ยวม่วนๆเน้อ
ะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาสาวลำปางปลาผมไปเอี่ยว
ขอบคุณค่ะ
ไปแอวก่อน
ต่อก่อน
เจ้า
เวลากระชั้นชิด
เจ้า มีเวลาน้อยต้องใจสอยให้เต็มที่
เจ้าเนาะแม่นนะ
ครับ
เจ้า
เจ้า
ยินดีเจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีเจ้า